วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะ การห้าปุคละ เป็นวันแรกนะ ของการศึกษาการห้าปุคละ เปิดหนังสือไปที่หน้า 271 การห้ามาจากการหนึ่งกับการสาม นะการหนึ่งกับการสาม พอมาตั้งคำถาม จับคู่กันระหว่างการหนึ่งกับการสาม สำนวนที่เราใช้เรียกกันเนี่ยเราเรียกว่าการห้า เราเรียกต่อจาก การสี่การสี่ก็ต่อจากการสามนะแต่ไม่ได้หมายความว่าที่ อภิธรรมเราเนี่ยมีการมากกว่าที่อื่น นะความจริงที่ไหนๆมันก็มีแค่สามการเท่านั้นแหละนะ ก็คืออดีตปัจจุบันอนาคตแค่นี้เอง แต่พอเรามาเรียนคัมภีร์ยมกะกันเนี่ย ต่อจากการสามหรืออนาคตการ เราอยากจะ ระบุเป็นตัวเลขเอาไว้สำหรับเรียกสำหรับขานสำหรับสื่อสารในขณะเรียนขณะสอนเป็นต้นกัน เราจึงเพิ่มตัวเลขต่อจาก3เป็น4เรียกว่าการ4อย่างที่ จบไปแล้วในเมื่อวานนะ การ4ก็มาจาก การ1กับการ2วันนี้เราเริ่มการ5การ5ก็มาจากการ1กับการ3นะ <coughs> เป็นอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา สันนิษฐานจักขากำลังเกิดเป็นการหนึ่งปุคละนะ การหนึ่งปุคละจักขากำลังเกิด สังทยะท่อนแรก แต่โสตาจักไม่เกิด เป็นการสามปุคละปัจจนิกะใน สังสยะ ท่อนที่สอง โสตาก็จักเกิด นะท่อนแรกเนี่ยโสตาจักไม่เกิดท่อนที่สองโสตาก็จะเกิดนะเครื่องหมาย ต้องแก้เป็นเครื่องหมายถูกนะตรงนี้นะ โสตาก็จะเกิดเป็นการสามปุคละ อนุโลมะใน เราจะค่อยๆนะสังเกตกันไปนะ การห้า นะ ก็มีความละเอียด นะ มีความยากบนความละเอียดเล็กน้อย ไม่ได้ยากมากนะ เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน จากขากำลังเกิด เราก็หาตามนี้เลย จากขากำลังเกิดก็ต้องมีองค์ธรรมหลักๆนะ สองอย่างด้วยกันก็คือ ต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้กับเป็นขาเกิด นะต้องมี คุณสมบัติมีองค์ประกอบสองอย่างนี้นะ จักขากำลังเกิดต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ก็คือกามกับรูป แล้วก็ต้องเป็นขาเกิดดังนั้นจึงได้ขาหน้ามาเนี่ยขาเกิดคือขาหน้า ได้กามขาเกิดกับรูปขาเกิดมานะ แต่ว่าสังสยะเนี่ยเป็นการสามปุคละ การสามปุคละรายละเอียดมันจะ ละเอียดหน่อยนึง เราจึงเขียนไว้อย่างนี้เลยนะ เมื่อเป็นการห้า เราจึงต้องเขียน องค์ธรรมการสาม นะแนบไว้ประกอบไว้ แบบนี้นะ ก็คือหลักการเดียวกันกับการสามปุคละนั่นแหละ เอามาดูนะ มันจะง่ายกว่าด้วยซ้ำไป มาดูว่าไงมาดูว่า จากกามไปไหน จากรูปไปไหน จากกามจากรูป มันเป็นปัจจุบันเนี่ยนะ ตามสันนิษฐานที่เป็นปัจจุบัน จากกามตายแล้วไปอนาคต ได้สี่ภูมิ เรียกว่ากามไปสี่ หรือภาษาย่อๆก็กามสี่อย่างนี้ก็ได้นะก็มีกามมีรูปมีอสันมีอรูป นะมีกามมีรูปมีอสันมีอรูป จากรูปล่ะจากรูปไปเท่าไหร่ดูกันจากรูปไป จากรูปไปนะไปอนาคตนะ ก็มีกามมีรูปมีอรูปไปสาม รูปไปสาม กามไปสี่ รูปไปสาม ในกามไปสี่เนี่ยจะมีอสันด้วยแต่เรากากบาททับไว้นั่นหมายความว่า เราจะไม่นับอสัน เพราะอสันเนี่ย ไปแล้ว ไม่จบ ที่นั่นไม่ปรินิพพานที่อสันนั่นได้นะ ตะเลิดไปต่อได้นะเราก็เลย กากบาททับไว้ว่ากามไปสี่ก็จริงแต่เราจะนับแค่สามก็คือกามไปกามกามไปรูปกามไปอรูป นะ <coughs> ส่วนรูปไปสามก็ตามนี้เลยนะ รูปไปกามรูปไปรูปซ้ำรูปไปอรูป เราจะดู องค์ธรรม สองชุดนี้ ประกอบประกบกันไปนะ เพราะเนื่องจากว่า สังสยะเนี่ยเป็นการสามปุคละ เราจะต้องเขียนคร่าวๆไว้แบบนี้เลย ถ้าเราไม่เขียนประกบคร่าวๆไว้แบบนี้เนี่ยเราจะไปคิดเอาตอนนี้เนี่ยมันจะยุ่งกว่านี้นะ มันจะยุ่งยากกว่านี้อีกนะเราจึงต้องเขียนไว้แบบนี้เลยซึ่งไม่ได้ยากนะ ก็ง่ายๆก็คือกามไปสี่รูปไปสาม นะเอาละทีนี้มาดู สังสยะต้องการอะไรต้องการองค์ธรรมที่แต่โสตา จักไม่เกิดเป็นการสามปุคละปัจจนิกโสตาจักไม่เกิด โสตาจักไม่เกิดนะตอนเราเรียนการสามปุคละยังพอจำได้ไหมการสามปุคละ โสตาจักไม่เกิด ก็จะมีองค์ธรรม นะ อยู่สองอย่าง อยู่สองอย่างคืออะไร คือไม่เกิด กับเกิดไม่ได้ นะ เกิดไม่ได้กับไม่เกิดนะไม่เกิดกับเกิดไม่ได้จำคำนี้ไว้นะ โสตาจักไม่เกิดมีองค์ธรรมหลักๆอยู่สองกลุ่มก็คือไม่เกิด กับเกิดไม่ได้เอามาดู ว่า องค์ธรรมเนี่ยจำไว้นะองค์ธรรมเนี่ยให้ดูฝั่งปัจจุบัน ฝั่งอนาคตเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบเท่านั้นนะฝั่งปัจจุบันไว้ดูฝั่งปัจจุบันเป็นหลักเพราะว่าองค์ธรรมเนี่ย เวลาเราตอบออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นปัจจุบันหมดเลย นะอย่างเช่นกำลังเกิดเงี้ยเป็นขาเกิดกำลังเกิดขาตายก็กำลังตายนะ เราจะใช้คำว่าปัจจุบันปัจจุบันกำลังเกิดกำลังตายมีแค่นี้เอง เราก็ดูที่ฝั่งปัจจุบัน ว่า กามกับรูปแบบไหน นะกามกับรูปอย่างไร ที่โสตาจักไม่เกิด อีกต่อไปก็ต้องเป็นกามรูปที่เป็นปัจฉิ นะกามรูปที่เป็นปัจฉิ นะอันนี้เราเขียนเฉพาะกามที่ไปเกิดได้กับรูปที่ไปเกิดได้ความจริงต้องมี ปัจฉิอยู่ข้างบนด้วยนะ หรือตรงนี้ก็ได้นะเขียนปัจฉิไว้ เพราะกามที่เป็นปัจฉิ กามที่ตายแล้วไม่ไปเกิดก็มีรูปที่เป็นปัจฉิรูปที่ตายแล้วไม่ไปเกิดก็มี ที่เขียนให้เห็นเนี่ยเฉพาะกามรูปที่ตายแล้วไปเกิดอีก โสตาจักไม่เกิด ซึ่งเป็นกามที่เป็นปัจฉิรูปที่เป็นปัจฉิ หรือกามรูปที่ตายแล้วไม่ไปเกิดอีก นะก็คือชิปะอุภาษาย่อๆนะชิปะอุ ชิปะอุก็คือปัจฉิที่กำลังเกิดอยู่ในปัญจ นะปัจฉิที่กำลังเกิดอยู่ในกามอยู่ในรูปรวมเป็นปัจฉิที่กำลังเกิดอยู่ใน ปัญจะย่อๆไปก่อนว่าชิปะอุ นะ ได้มาแล้วหนึ่งชุดหนึ่งกลุ่ม ต่อไปโสตาจักไม่เกิดอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้ ก็กลับไปดูที่เดิมกามไปไหน จึง จะไม่มีโสตาเกิดโสตาจึงจะไม่เกิดก็ต้องเป็นกามไปอรูป รูปไปไหนรูปก็ต้องไปอรูป ถ้ากามตายแล้วไปอรูป โสตาจะไม่เกิด ถ้ารูปตายแล้วไปอรูปโสตาก็จะไม่เกิดเหมือนกัน ดังนั้นก็ได้กามรูปขาเกิดไปอรูปนี่ กามรูปขาเกิดใส่ขาด้วยก็ดีนะกามรูปขาเกิดไปอรูปกามรูปขาเกิดไปอรูป นะ กามรูปใส่ขาเกิดกามรูปขาเกิดไปอรูปนี่ก็กามรูปขาเกิดไปอรูป แต่เราแบ่งไว้สองชุดนะ ตรงนี้ปีกกาว่าเกิดไม่ได้ ส่วนตรงนี้ปีกกาว่า ไม่เกิด นะไม่เกิดนะย่อๆไว้ก็ได้นะ เอามาดูองค์ธรรมของฉิปะอุก่อน ปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดอยู่ในปัญจ นะก็คือปัจฉินั่นเองก็ต้องเป็นติหนึ่งผลเสขะสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิด ในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กามชกลาภ374ส่วน ชุดที่เกิดไม่ได้ ก็คือกามรูปไปอรูปนั่นแหละนะแต่เราแบ่งเป็นสองชุดเพราะอะไรมาดูนะ ชุดแรกติหนึ่งติหนึ่งอย่างเดียวนะชุดที่สองเนี่ยผลเสขะสาม ชุดแรกติหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7รูปภูมิ9เว้นจตุตฌานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำแล้วจะเกิดในอรูปภูมิ แล้วจะปรินิพพานและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานนั้นและแล้ว ส่วนชุดที่สองผลเสขะสาม ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7รูปภูมิ9เว้นจตุตฌานภูมิ นะ และ จะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานแล้วมาเรียกทีเดียวตรงนี้ที่เรียกว่าอะไร ที่เรียกว่า ปัญจโวการะใช่ไหมกามรูปปัญจโวการะติเหตุกะปฏิสนธิจิต8นะเว้นรูปาวจระปัญจมฌานวิปากจิต1แล้วก็เจตสิก35นะ กามชกลาภ374ต่อไปหมวดหลังโสตา ก็จะเกิดเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะเป็นเครื่องหมายถูกโสตาก็จะเกิด ก็ไปดูที่นี่ว่ากามไปไหนจึงจะมีโสตาเกิดได้รูปไปไหนจึงจะมีโสตาเกิดได้ กามไปกามรูปมีโสตาเกิดได้รูปไปกามรูปมีโสตาเกิดได้รวมเป็นปัญจะไปปัญจะนั่นเองนี่ กามรูปไปกามรูปก็คือปัญจะไปปัญจะ กามรูปขาเกิดไปกามรูปปัญจะนะขาเกิดไปปัญจะ ซ้ำซ้ำต้องมีคำว่าซ้ำด้วยนะเพราะว่าภูมิเดิมก็กามรูปหรือปัญจะภูมิใหม่ที่ไปใหม่ก็กามรูปหรือปัญจะเรียกว่าซ้ำ ปุสีผลเสกะสาม นะเว้นปัจฉิมะภุยกะไว้เพราะว่าชีปะอุไปในหมวดแรก เว้นปัจฉิมะภุยกะ อันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการะภูมิที่เรียกว่า อุปาทกณธรรมังคีของปัญจโวการะปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กามชกลาภ374เดี๋ยวตรงนี้ต้องมีและจะเกิดในปัญจโวการะภูมิอีกแล้วค่อยมานี่ที่เรียกว่าอุปาทกณสมังคี ของปัญจโวการะปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กามชกลาภ374นะ นี่หมดหลัง ต่อไปไปดูวิสัชนากันพยายามดูควบคู่กับองค์ธรรมอย่างที่เคยแนะนำมา ชุดแรกนะหมวดแรกได้2ชุดชิปะอุก็ปัจฉิมะภูมิกานังปัญจโวการังอุปปชันตานัง ชุดที่สองกามรูปไปอรูป นะดูนะไปอรูปเน้นคำว่าไปอรูปแล้วปรินิพพานที่อรูป ก็เยจะอรูปังอุปปชิตวาปรินิพพายิสันติเตสังอุปปชันตานังเพราะอะไร เพราะตรงนี้ขาเกิดนะ เติมขาเกิดด้วยนะอุปปชันตานังส่วนหมวดหลังกามรูปหรือปัญจขาเกิดไปกามรูปขาเกิดหรือปัญจขาเกิดซ้ำ แทนที่จะวิสัชนาว่า นะ ปัญจโวการังอุปปชันตานังนะแต่ไม่นะวิสัชนาอย่างนี้นะอิตเรสังสะจักขุกานังอุปปชันตานังอิตเรสังมีเพราะต้องการให้รู้ว่าเว้นชิปะอุหมวดแรกไว้ หรือ องค์ธรรมหมวดหลังนี้นอกจากเป็นองค์ธรรมที่นอกจาก องค์ธรรมหมวดแรกที่มีชิปะอุ ส่วนสะจักขุกานังเนี่ย ก็ตามสันนิษฐานนะจักขากำลังเกิด ซึ่งก็หมายถึงกำลังเกิดในกามในรูปหรือปัญจะอยู่แล้วนะจึงวิสัชนา อย่างนี้นะคู่นี้เป็นคู่แรกของการห้าปุคละ ก็ประเดิมเป็นการบ้านก่อนเลยนะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกัน ยัสสะจักขายตนังอุปัชฌติตัสสะโสตายตนังอุปัชชิสติติ จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดโสตายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาปัจฉิมภวิกานังปัญจโวการังอุปปัชชันตานังเยจะอรูปังอุปปัชชิตวาปรินิพพายสันติเตสังอุปปัชชันตานังเตสัง จักขายตนังอุปัชฌติโนจะเตสังโสตายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังสะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง จักขายตนันจะอุปัชฌติโสตายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้น กำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ และ บุคคลเหล่าใดจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน บุคคลเหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิด สักขายตนะกำลังเกิดแต่โสตายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้น หรือจะแปลบุคคลที่จักขุเกิดได้ที่นอกจากนั้น กำลังเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิดโสตายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมาภวิกะซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กามจักลาภ3 7 4 ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7รูปภูมิ9เว้นจตุตฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7รูปภูมิ9เว้นจตุตฌานภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่า อุปาทกนสมังคีของปัญจโวการติเหตุกะปฏิสนธิจิต8เว้นรูปาวจระปัญจมาจารวิปากจิต1เจตสิก35กามชกลาภ3 7 4และปุถุชน4ผลเสกาบุคคล3เว้นปัจฉิมาภวิกะ อันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ และจะเกิดในปัญจโวการภูมิอีกที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของปัญจโวการปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กามชกลาภ3 7 4องค์ธรรมของสันสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ